เงินคนละครึ่งพลัสเข้าแล้วกับเพื่อนๆสามารถนะคะเข้าเป๋าตังเพื่อมาเช็คสิทธิ์ได้เลยนะ โดยเรานะคะสามารถเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังมาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่าคนละครึ่งพลัสตรงนี้นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะคะ พอเข้าสู่หน้านี้นะคะ เขาก็จะแจ้งเราค่ะ วันนี้นะคะเขาจะบอกสิทธิ์เรามาแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีสิทธิ์ตัวคนละครึ่งนะคะ มาแล้วนะ 2,400 บาทนะคะ โดยตัวนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการถูกตัดสิทธิ์นะคะ เราเนี่ยจะต้องใช้ครั้งแรกนะคะ ภายใน 11 พฤศจิกายนนะ โดยสิทธิ์คนละครึ่งต่อวันนะคะ จะสามารถใช้ได้นะคะ สูงสุดวันละ 200 บาทนะคะเพื่อนๆนะ อันนี้นะคะก็คือจะไม่สามารถถอนมาเป็นเงินสดได้นะ ใครนะคะที่อยากเช็คสิทธิ์นะคะ เข้ามาเช็คสิทธิ์ในนี้กันได้เลยนะ แล้วก็เติมเงินนะคะ เข้าตัว G Wallet นะคะ ใช้จ่ายกับร้านค้าได้เลยค่ะ โดยสามารถกดนะคะ สแกน QR code นะคะ เพื่อใช้สิทธิ์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถนำไปใช้จ่ายกันได้เลยค่ะ โดยโครงการนะคะ คนละครึ่งพลัสตัวนี้นะคะ จะหมดนะคะ วันที่ 31 ธันวาคมนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดค่ะเพื่อนๆ ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ กดติดตามกดหัวใจแล้วก็กดบันทึกคลิปวิดีโอไว้ได้เลยนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆค่ะ